สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำการใช้ตั๋วนะครับของเมโทรที่ปารีสนะครับ ก็จะเป็นตั๋วลักษณะนี้นะครับ เป็น เหมือนเขียนว่า Ticket T แล้วก็เครื่องหมายบวกนะครับ Ticket T Plus นะครับ ก็สำหรับผม มาเที่ยวปารีสประมาณ 3 วัน 2 คืนนะครับ มาถึงก็เย็นๆแล้วไม่ได้ออกไปข้างนอก ในวันแรกแล้วก็วันที่ 2 ก็ออกไปเที่ยวบ้างไปทานข้าว แล้วก็ตัดสินใจอยู่ว่าระหว่างจะซื้อตั๋วแบบว่าเป็นตั๋ว 1 วัน 2 วัน 3 วันที่ปารีสอย่างนี้นะครับ กับซื้อตั๋ว 10 เที่ยว ก็จะได้แบบว่าถูกกว่านะครับ คือต้องขึ้นอยู่กับว่า เราวางแผนว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้าง อย่างถ้าตอนเช้าเราจะไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และจะเจาะลึกพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อย่าง ยาวนานเราจะไม่ได้ขึ้นรถบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าการที่เราซื้อตั๋ว แบบ 10 เที่ยวนะครับ ก็จะ ถูกกว่านะครับ กว่าตั๋ววัน แต่ถ้าวันไหนเราจะไปช้อปปิ้งขึ้นลงเมโทรตรงนู้นตรงนี้ บ่อยมากๆนะครับ ก็สามารถซื้อเป็นตั๋ววันได้นะครับ แต่สำหรับผมซื้อเป็นตั๋ว 10 เที่ยวดีกว่า ก็จะถูกกว่าเที่ยวเดียวนะครับ ก็ราคา 10 เที่ยวนะครับ เขาจะเรียกว่า อันนี้นะครับ carnet นะครับ ได้มา 10 เที่ยว ราคาจะอยู่ที่ 16.90 นะครับ ตกเที่ยวละ 1.69 ไปไหนได้บ้าง ใช้ตรงไหนได้บ้าง ก็ต้องขอแผนที่นะครับ จาก ที่ โรงแรมนะครับ เขาจะมีแผนที่ปารีสให้หรือว่า ทางหน้าตั๋วทางหน้าเคาน์เตอร์ที่ขายตั๋วทาง รถนะครับ ผมก็ใช้วิธีซื้อตั๋วแบบตู้อัตโนมัตินะครับ เลือกภาษาอังกฤษได้ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาอื่นได้นะครับ ก็สามารถเลือกภาษาได้แล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็จ่ายเงินทาง บัตร เครดิตได้นะครับ หลังจากนั้นตั๋วก็จะตกมาให้เราออกมาให้เรา 10 ใบนะครับ ก็จะใช้ถ้าเข้าไปในเมโทรก็จะส่วนเป็นลักษณะโซนนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ออกไปข้างนอกปารีสไกลมากนัก ก็จะใช้ลักษณะโซนนะครับ ถ้าออกไม่ได้ตั๋ว ถ้าเหมือนถ้าเราออกไปไกลมากๆ เราก็จะออกจากไม่ได้ต้องชำระเงินเพิ่มนะครับ เวลาตั๋วเข้าไปนะครับ ดู สำหรับการเดินทางที่เมโทรที่ปารีสยังไงก็ต้องมีแผนที่นะครับ ผมมาเป็นมากกว่า 10 เที่ยวแล้วก็หลงทุกเที่ยวนะครับ ไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่า อาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่สามารถเรียนรู้ได้ เผื่อเวลาไว้ดีๆ ถ้าเราหลงก็ จะทำให้เราชินมากขึ้น ทำให้เราชำนาญมากขึ้นนะครับ ว่า ต่อสายไปจากไหนไปไหนบ้างนะครับ ก็ ยังไงล่ะ ก่อนออกจากโรงแรมก็ทำการบ้านนิดนึง ดูว่า เราจะออกจากสถานีนี้จะต้องไปต่อที่จุดไหน เรื่องสีสำคัญมากนะครับสำหรับ เมโทรที่ปารีสนะครับ ว่าแบบว่า เราต้องไปต่อจุดไหนสายไหน เพราะว่าทุกมุมเมืองของปารีสนะครับ จะเดินทางสะดวกสบายมากด้วยรถไฟเมโทร มีรถประจำทาง และรถรางนะครับ ก็ อย่างเมื่อวานประสบการณ์โดยตรงเลยก็คือว่า รู้ว่าจะต้องออกสถานีนี้ไปต่อนะครับ แต่เห็นคนเดินเยอะๆ เราก็เดินตามเขาไป ปรากฏว่าเป็นทางออก อ้าว ออกไปนอกสถานีแล้วต้อง เสียตั๋วเข้ามาอีกรอบนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นทางออก เราต้องดูให้ดีนะครับ ระหว่างอยู่ทางในสถานี ก็ ดูว่าเราจะไปตรงต่อทางไหน มีป้ายบอก ไม่ต้องกลัวนะครับ มีป้ายบอก ทางชัดเจน จำสี ไม่ต้องจำสีให้ได้ดูแผนที่แล้วดูสีว่า สีชมพูอ่อนนะ สีบานเย็น สีเข้ม เป็น M สาย 4 เป็น M สาย 1 เป็น R E R E R นะครับ R E R นะครับ สายที่จะไปสนามบิน เราดูให้ดีนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราหยุดได้อย่าไปขวางทางคนเขา เราหยุดแล้วหลบมาข้างทางนะครับ เวลาเราจะดูเพราะว่า จะมีประชาชนเดินทางโดยสารค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งเวลาเร่งด่วนอย่างตอนที่คน ปารีสเขาไปทำงาน แล้วก็ ตอนเย็นนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากนะครับ ช่วงนี้โควิด นักท่องเที่ยวไม่เยอะ แต่ว่า ช่วงปกติแล้วปารีสจะ คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ก่อนออกจากโรงแรมเราดูวางแผนนิดนึงว่าจะไปดูหอไอเฟลต้องไปลงสถานีไหน ต่อสถานีไหนเราจะได้ไม่งงมาก ในสถานีรถไฟนะครับ แผนที่ขอได้ที่โรงแรมจะมี แผนที่รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินให้ หรือว่า หน้าตั๋วหน้าเคาน์เตอร์ ของที่สถานีขายตั๋วนะครับ เขาก็จะมี ขายให้นะไม่ได้ขายให้นะครับ มี ตั๋วแจกฟรีแต่ว่าไม่ใช่ตั๋วแจกฟรีขอโทษครับ เป็นแผนที่แจกฟรีนะครับ ก็สามารถขอได้หน้า ตรงสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ก็จะไปไหน ดูทางนิดนึง แล้วก็ตั๋ว1ใบนะครับ ไม่เหมือนที่รถไฟฟ้าหรือรถไฟใต้ดินที่บ้านเรา พอเราเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึง2ชั่วโมงนะครับ เราจะไปได้ ทุกที่ในปารีสนะครับ ในส่วนของเมืองปารีสเป็นโซนนะครับ เราก็จะไปทุกที่ แต่ถ้าเราไม่ออกตั๋วนั้นก็จะใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ออกไปใน คือเราอยู่ในสถานีจะมุดซ้ายมุดขวาต่อตรงนู้นต่อตรงนี้นะครับได้หมดไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเราออกมาก็คือตั๋วนั้นจะใช้งานไม่ได้แล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเวลา ซื้อตั๋ว ก็คืออย่าง ตั๋วแบบนี้นะครับ เวลาซื้อเราสอดเข้าไปในตู้แล้วบานประตูก็จะเปิดเขาก็จะบอกว่าเราขึ้นสถานีไหนวันที่เท่าไหร่และเวลาเท่าไหร่ตั๋วแบบนี้นะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับ ก็จะ เพราะว่าบางทีเขามีการสุ่มตรวจในสถานีรถไฟนะครับคือจริงอยู่ว่า เหมือนอย่างบ้านเรานะครับBTS บ้านเรา MRT บ้านเราพอเข้าไปแล้วจะไม่ตรวจนะครับคือจะมีที่กั้นพอเข้าไปแล้ว เราเสียบตั๋วเข้าไปที่กั้นก็จะเปิดแล้วก็เราก็เดินทางได้ ในสถานีรถไฟฟ้าที่บ้านเราแต่ที่ปารีสนะครับ มีที่กั้นแต่คนกระโดดข้ามที่กั้นเยอะมากนะครับมีคนรอดมีคน ไม่ซื่อสัตย์นะครับในการเข้าไปใช้ตั๋วรถรางในการเข้าไปใช้บริการของรถไฟใต้ดินนะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจ ระหว่างการเดินต่อรถไฟตรวจที่สถานีรถไฟนะครับเขาจะดักเวลาเราเดินอยู่ในช่องเขาจะขอดูตั๋วนะครับ ดังนั้นตั๋วใบนี้นะครับพอเราเสียบเข้าไปแล้วอย่าทิ้งเพราะเหมือนเข้าไปในสถานีได้แล้วห้ามทิ้งเด็ดขาดเก็บเอาไว้นะครับ อย่าง แล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคเพราะว่าอย่าง เมื่อวานนะครับซื้อตั๋วมา10ใบใช้ไปแล้ว1 2 3 4 5 5ใบ ก็ ไม่รู้ว่าใบไหนคือเวลาเขาตรวจเขาจะดูเวลาว่าเราเข้าตรงไหนอาจจะเป็นตอนเที่ยงแต่ว่าบางทีเข้าไปตอนอีก5 โมงก็จะเป็นอีกใบหนึ่ง ก็ผมก็แนะนำว่า ให้ใส่กระเป๋า คือแยกให้ดีนะครับอย่างอันนี้จะเป็นตั๋วที่ยังไม่ได้ใช้อันนี้ตั๋วใช้แล้วตอน 6:22 ตอนบ่าย 1ตอนเที่ยงกว่า ก็อันนี้เป็นถึงตอนเที่ยงคืน53นะครับก็แยกไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตั๋วเขามาตรวจเราไม่คุ้นเราก็จะได้หยิบมาในตั๋วใบที่ถูกต้องที่จะให้เขาสามารถได้ตรวจได้นะครับจะได้ไม่มีความผิดและจะได้ไม่โดนค่าปรับนะครับค่าปรับ แพงมากเลยนะครับสำหรับค่าปรับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาสุ่มตรวจไม่ตรวจทุกคนแต่ถ้าเราไม่ทำตามกฎก็คือ จะต้องโดนปรับตามกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายที่ยุโรปนั้น แรงแล้วก็ค่าปรับสูงพอสมควรนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าเวลาเราซื้อตั๋ว ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง 2 ใบนี้นะครับ มันจะมี Carnet นะครับ tarif réduit นะครับ réduit ก็คือว่าเป็นตั๋วลดราคานะครับ สำหรับอาจจะเป็นสำหรับคนฝรั่งเศสที่ตกงานผู้สูงอายุหรือเป็นเด็กหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่ทราบในรายละเอียดแต่ว่าดูราคานะครับจะอยู่ที่ 07.75 เซนนะครับ 0.75 ซองตีมนะครับ ซึ่งตั๋วราคาปกติแบบ 10 ใบจะอยู่ที่ 1.69 นะครับ จะมีหลายคนที่อาจจะไม่ทราบหรือว่าไม่ซื้อตั๋วกดเร็วเกินไปไปเลือกซื้อตั๋วราคาถูกนะครับ ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์นะครับ เราเป็นนักท่องเที่ยว เราเป็นผู้โดยสารธรรมดา เราไม่มีสิทธิ์ซื้อตั๋วในราคาถูกลักษณะแบบนี้นะครับ 0.75 นะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ตั๋วนี้ความแตกต่างนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะระบุไว้ Carnet ธรรมดานะครับกับ Carnet tarif réduit นะครับ ถ้าเขาตรวจขึ้นมาเจอใบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราไม่ได้เป็นบุคคลลักษณะพิเศษที่ได้ลดนะครับ ก็จะโดนปรับนะครับ อันนี้เพื่อนผมที่มาเที่ยวปารีสเราให้เอาไว้ แล้วผมก็ไปใช้แล้วผมรู้สึกว่า เอ้า มันไม่ใช่ตั๋วราคาปกตินี่นา แต่เพื่อนเขาอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่คุ้นเคยกับเมโทรที่ปารีสนะครับ ผมก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าต้องดูให้ดีนะครับ อย่าให้เป็น tarif réduit นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะได้ตั๋วลดราคาพิเศษนะครับ ลักษณะคล้ายกันมากเลยนะครับ ก็เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตั๋วเขียนเอาไว้ T-Pass มีรถขึ้นรถประจำทางได้ รถ tram รถรางนะครับ เมโทรแล้วก็รถ RER ในปารีสนะครับ dans Paris แปลว่าในปารีสนะครับ แต่ว่าตอนแรกผม อันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ทราบตอนแรกนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ที่เมืองสตราสบูร์กนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส ตั๋วรถราง ตั๋วรถเมล์สามารถใช้ด้วยกันได้ แต่ที่ปารีสนะครับ สังเกตดูอันนี้นะครับ โรงแรมผมอยู่ใกล้รถราง ต้องนั่งรถรางไปก่อน และอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ นั่งรถรางไปก่อน แล้วจะต้องมาต่อที่นั่งรถรางหนึ่งสถานี แล้วมาต่อรถเมโทรนะครับ ผมก็คิดว่าผมขึ้นเวลาเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 21 เดือน 2 นะครับ ขึ้นเวลามีเวลาระบุไว้เที่ยง 57 นาที คือใช้บริการ 1 สถานี 3 นาทีต่อนาทีถัดไปนะครับ ผมใช้ตั๋วใบนี้เหมือนกัน ไปใส่ในรถเมโทรนะครับ ทางเข้ารถเมโทร เขาบอกว่าใช้ไม่ได้ถึงแม้จะใช้เมื่อ 3 นาทีที่แล้วก็ตาม แต่ว่ามันเป็นรถรางนะครับ ใช้ไม่ได้ ก็ต้อง ใช้ตั๋วใบใหม่ 3 นาทีนะครับ แต่อันนี้เป็นรถราง อันนี้เป็น metro นะครับ ถ้าอยู่ใน metro อยู่เป็นชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ไม่มีปัญหา แต่ถ้าออกมาปุ๊บจาก metro สมมติว่าใช้ metro 5 นาที 10 นาที ครึ่งชั่วโมง แล้วออกมาปุ๊บจะใช้รถรางต่อ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตั๋วใหม่นะครับ ต้องซื้อตั๋วใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกัน ผมนั่ง metro กลับมา รถไฟใต้ดินกลับมาแล้วมาต่อด้วยรถประจำทางนะครับ ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว ดูเวลาตรงนี้นะครับ ที่ใช้ metro 23.43 นะครับ ใช้ metro ประมาณ 10 นาทีนะครับ หลังจากนั้น 10 นาทีมาต่อรถบัสนะครับ 23.53 10 นาทีผ่านไป ใช้ตั๋วใบนี้ขึ้นรถประจำทาง ไม่ได้นะครับ ผมไม่ทราบ ผมเคยลองใส่เข้าไปใน ที่รถประจำทางนะครับ ก็ดังติ๊ดๆก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใส่ตั๋วใบใหม่นะครับ ถึงแม้จะใช้เป็น 10 แค่ 10 นาทีก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราเปลี่ยน ระบบขนส่งมวลชนในการเดินทางนะครับ จากรถเมโทรมารถรางนะครับ ก็เป็น เหมือนเป็นทริคอีกทริคนึงเป็นสังเกต ที่สังเกตของเพื่อนๆนะครับ ใช้ Google Map ในการเดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับ ตรงเวลาบอกทางได้ละเอียด ถี่ถ้วนมากนะครับ ผมเดินทางสะดวกมากที่ปารีสนะครับ ระวังกระเป๋า โทรศัพท์เวลาคนเบียด เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีโจรเยอะพอสมควรแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีสติ เวลาดูแผนที่รถเมโทรก็ อย่า ขวางทางคนเขานะครับ เพราะว่าจะมีผู้คนที่เดินทางนะครับ เราก็อย่า ขวางทางเขาหลบมานิดนึง ดูได้มีปัญหาใช้เวลาดูตั้งใจดู แล้วเราก็สามารถเดินทางได้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่ผิดพลาดหรือผิดก็ไม่เป็นไร นั่งรถย้อนกลับมาได้ไม่ต้องออกทางสถานีกลับไปอีกฟากหนึ่งดูสถานีปลายทางให้เรียบร้อยนะครับ มีจุดต่อจุดตัดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทางออกนะครับ อย่างผมไปชาเตเล่เลอาลนะครับ ก็ทางออกมี100 ล้าน 8ทางออกนะครับ ต้องดูให้ดีว่า sortie นะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสสำหรับ ดูว่าออกทางไหน คนฝรั่งเศสก็งงเหมือนกันนะครับ ผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางแล้วก็ทางออกสำหรับสถานีพิเศษอย่างชาเตเล่เลอาลนะครับ เพราะว่า เหมือนอย่างถ้าสถานีสยามบ้านเรา หรือว่าสถานีจุดต่อลาดพร้าวบ้านเรานะครับ เป็นสถานีจุดต่อหรือสถานีอโศกที่เราสามารถ ต่อรถไฟได้รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินได้ หรือว่าจุดต่อที่สยามนะครับ ก็ต่อได้ แต่ว่า ที่ปารีสมีจุดต่อล้านแปดนะครับ สถานีใหญ่ที่สุดที่เป็นชุมทางคือชาตเลเลอานนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ แต่ก็ ต้องค่อยๆดูใจเย็นๆ ไม่มีปัญหาครับหลงก็ <laughs> กลับมาใหม่เพราะผมก็หลงบ่อยมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะเดินทางมาเที่ยวเมืองปารีสนะครับมหานครหลวงแห่งประเทศฝรั่งเศสนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนที่จะ ใช้บริการรถไฟ ใต้ดินรถราง แล้วก็รถเมโทรนะครับ ในปารีสแล้วก็รถไฟ RER นะครับ หรือ RER ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็หรือว่า Subscribe เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารสำหรับคลิปหน้าที่ผม จะทำขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางมาเที่ยวยุโรป หรือว่าสนใจในวัฒนธรรมหรือภาษาของประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ